ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องของคนชื่นชอบในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องอาชีพของการเลี้ยงหมู ว่าจะพอเป็นอาชีพ หลักได้หรือไม่ แล้วก็เราจะสู้เจ้าใหญ่เขาได้หรือเปล่า ครับเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นที่หลายๆคน ที่คิดที่จะเริ่มทำ อาจจะมีความกังวล เกี่ยวกับ ทิศทางของการตลาด ว่าจะทำเป็นอาชีพได้ไหมจะมั่นคงหรือเปล่า มือใหม่ ที่กำลังอยากจะเข้ามาทำ หรือมือเก่าที่เลิกไปแล้วอยากจะกลับมาทำอีก ก็ควรที่จะฟัง นะครับเพราะว่า อาชีพแต่ละอาชีพก็ต้องการลงทุน ก็ต้องเป็นการลงทุน เราจะมาทำเล่นๆ โดยที่ไม่มีคุณภาพ โดยที่ไม่มีมาตรฐาน เราก็ย่อมสู้คนอื่นเขาไม่ได้เจ้าอื่นเขาไม่ได้ สำหรับอาชีพในการเลี้ยงหมูผมว่าแนวทาง แนวโน้ม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถือว่าเป็นอาชีพหลักได้เลย แต่ก็ย่อมมีการลงทุนที่สูงพอประมาณ ถ้าท่านวิเคราะห์ตลาดออกมีแหล่งรับซื้อ ท่านไม่ต้องกลัว ท่านเลี้ยงไปเลย แต่ถ้าจะให้สำเร็จ ท่านก็จะต้องมีใจรักด้วย ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จุกจิกตุกติกท่านก็ต้องใส่ใจ เพราะการเลี้ยงหมูเราจะเลี้ยงแบบบ้านๆเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วถ้างั้นเราจะสู้เจ้าใหญ่ๆเขาไม่ได้ เจ้าใหญ่ๆเขามีการเลี้ยงแบบมาตรฐาน มีการจ้างคนเลี้ยงทำโรงเรือน เอาหมูไปลงเอาอาหารไปลง แล้วคัดไซส์ได้ น้ำหนักได้ คุณภาพ ในการชำแหละ ในอัตราการแลกเนื้อก็ได้ ถ้าเราทำได้เหมือนเขา ไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าจะ สู้เขาไม่ได้ ในเรื่องการตลาด เพราะท่านลองคิดดู พวกบริษัท หรือเจ้าใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงมือใหญ่เขาเลี้ยงเขาขุนเป็นอย่างดีเขาบำรุงเป็นอย่างดีหมูเขาไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ วัคซีนเขาให้ครบอยู่ยาเขารักษาตามอาการ ชำแหละออกมาเนื้อเขาจะสวย ทำไมหรือที่ชาวบ้านเลี้ยงแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ก็เพราะว่าท่านดูแลไม่ดี ท่านให้อาหารไม่สารอาหารไม่เพียงพอ พอลงชำแหละเขามารับซื้อท่านไป เขาไปชำแหละ คุณภาพเนื้อ ออกมา สีซีด ขาวๆเขาไปขายไม่ได้ เขาไปจำหน่ายไม่ได้เขาก็ย่อมไม่ซื้อเรา อย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันนี้ เขาแข่งกันที่คุณภาพวัดกันที่คุณภาพ ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณ แล้วอีกประการหนึ่งที่ทำให้สู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าบ้านๆเราเลี้ยงไม่ได้ขนาด หมูโตไม่ได้ขนาด ยกตัวอย่างว่า โรงชำแหละ โรงงานเขาต้องการหมู ถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆนี่เขาต้องเอา100อัพขึ้น120ยิ่งดี120 130เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาส่งลูกค้าแต่ละทีเนี่ยอย่างเช่นพวกที่ไปรับมาเร่ขาย มีแค่ใบรอ10นะครับก็สามารถที่จะรับ เนื้อหมูเนื้อสุกรไปขายได้แล้ว พวกพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ เขาก็ไปรับมาตัวหนึ่งเขาก็ขายคุ้มหมดพอดี ถ้าอย่าง120โลเนี่ย แต่ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้ถึง เราได้แค่90 80แล้วไปจำหน่ายให้เขาโรงชำแหละเขาไปจำหน่ายเขาก็ส่งลูกค้าเขาไม่ได้ ลูกค้าเอาไปขายก็ไม่พอ สั่งตัวหนึ่งเขาก็ขายไม่พอ ถ้าสั่ง2ตัวก็เกินไป เนี่ย นี่คือปัญหาของเกษตรกรของ ผู้ที่เลี้ยงหมูแบบบ้านๆเรา ทำไมถึงสู้ตลาดเขาไม่ได้ สู้เจ้าใหญ่เขาไม่ได้ก็เพราะเราดูแลไม่ได้ดีเท่าที่ควร ไม่ได้ดีเท่ากับเขา อันนี้ก็เป็นข้อคิดความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ก็อิงจากตลาดอิงจากโรงชำแหละที่เขาเล่ามา ที่ผมส่งเขาอยู่ประจำเนี่ย เขาบอกว่า บางเจ้าบอกให้ไปจับเขาก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย เพราะ4 เดือนแล้วคุณขุนเนี่ย ได้100 กิโลหรือไม่ถึง100 กิโลด้วยซ้ำ80 90เขาบอกว่ามันไม่พอ ชำแหละมา2 ตัวสมมติว่าลูกค้าเขามาสั่ง2 ตัวเนี่ย มันก็เกินไปมันก็เยอะไปไหนจะกระดูกไหนอะไรเขาขายไม่หมดมันก็เป็นหมูเย็นมันก็เลยจะสู้พวกที่เขาเปิดช็อปเปิดอะไรไม่ได้เพราะเขาขายสดๆนี่แหละครับคือปัญหา แต่ก็ไม่ต้องกลัวถ้าท่านทำดี คุณภาพได้ ยังไงยังไง ผมก็ว่าสู้ได้ เจ้าใหญ่ดูแลยังไงเราดูแลอย่างนั้นเราก็ ต้องหมั่นดูแล เอาใจใส่อย่าให้หมูป่วย คุณภาพมันก็ย่อมดีคุณภาพมันจะออกมาดีเมื่อคุณภาพออกมาดีโรงชำแหละเขามารับของเราไปเนี่ย เขาชำแหละออกมาแล้วโอ้อัตราแลกเนื้อก็ดี เนื้อก็สวย คุณภาพแจ๋ว ลูกค้าเห็นเขาไปจำหน่ายลูกค้าเห็นลูกค้าก็ต้องการ นี่แหละครับ มันถึงจะทำให้เรา สู้เจ้าใหญ่ๆเขาได้ ฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้วท่านก็คงจะคิดว่า สู้ได้หรือไม่ได้อันนั้นท่านก็คงจะ ใช้ดุลพินิจของท่าน ในการ ตัดสินใจนะครับว่าจะเริ่มเลี้ยงหรือไม่เริ่มเลี้ยง แต่ผมขอย้ำว่าถ้าเราเลี้ยงเราต้องทำจริงๆจังๆไม่ใช่เลี้ยงปล่อย ประหยัดหัวอาหารประหยัดเงินทุน ถึงจะถ้าเราจะประหยัดเงินทุนประหยัดหัวอาหารเราก็ต้องทำให้ คุณภาพมันได้ทัดเทียมกับคนที่เขาลงทุนเยอะๆเจ้าใหญ่ๆทำยังไงก็ได้ให้คุณภาพเนื้อให้คุณภาพสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย ได้คุณภาพเหมือนของเขา ตามที่ตลาดต้องการ เท่านั้นแหละครับท่านก็จะสู้ ตลาด เจ้าใหญ่ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็มีข้อวิเคราะห์มีข้อมาเล่าสู่ท่านฟังแต่เพียงแค่นี้ หวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่คิดจะเลี้ยงหมูและยังกลัวๆก็กล้าอยู่ เพื่อที่จะนำไปตัดสินใจเอาไปวิเคราะห์ดูว่ามันจริงหรือไม่จริง เพื่อตัดสินใจในการลงทุน เพื่อจะได้ ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีที่สุด ตามใจมุ่งหวัง ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ